เธอคือความสุขของฉัน เธอคือแรงผลักดันในชีวิต
รักแท้แลกด้วยชีวิต นักข่าวสุดมากตามหาหลักฐานจนเจอตัวคนที่ทำให้น้องนุ่นต้องจากโลกนี้ไป ที่แท้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นสามีของเธอเอง น้องนุ่นเป็นคนที่รักครอบครัวมากจริงๆ เธอเป็นภรรยาและคุณแม่ที่น่ารัก แต่หากสังเกตดีๆ สายตาของฝ่ายชายน่ากลัวจังเลย ตรงข้ามกับน้องนุ่นที่แววตาอ่อนโยนสดใส รู้เลยว่ารักผู้ชายคนนี้มาก
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะฉัน
จากกรณีที่นายทอยศิริชัย สามีของน้องนุ่นออกมาแจ้งความ ตามหาภรรยาที่หายไปพร้อมตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จออกสื่อเป็นละครฉากใหญ่ จนเรียกความเห็นใจจากสังคม แต่สุดท้ายแล้วคนที่ใกล้ตัวกลับน่ากลัวที่สุด
ให้เลิกน้อยใจอะไรพวกนี้ได้แล้ว เห็นแก่ลูก ทุกครั้งที่ทะเลาะก็จะออกจากบ้านไปแบบเนี้ยเสมอแต่ครั้งเนี้ยออกไปเพราะว่าผมประชด แล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยจะติดต่อเขายังไงด้วย
จากภาพวงจรปิดจะเห็นการกระทำของนายทอยที่ลงมือต่อน้องนุ่น โดยขนาดลงมือฝ่ายชายก็อุ้มลูกน้อยวัยขวบ7 เดือนเอาไว้ด้วย จิตใจทำด้วยอะไร ถ้าลูกเติบโตมารับรู้จะรู้สึกแย่แค่ไหน ที่พ่อทำกับแม่ได้ขนาดนี้ ซึ่งเพื่อนๆของน้องนุ่นก็ได้เล่าว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทอยลงมือกับนุ่น ก่อนหน้านี้ก็เคยลงมือต่อหน้าเพื่อนมาแล้วแต่นุ่นก็ให้อภัย และเลือกที่จะรักษาครอบครัวนี้เอาไว้
คือตอนนั้นทุกคนอ่ะ อืม บีบคอเนี่ยแหละ บ่อย
คอ
คอกระจิกหัว บ่อย
แล้วคุณเห็นเหตุการณ์มาหลายครั้งไหมที่คุณอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมก็ห้ามตลอด
ทำไมคนดีๆที่ซื่อสัตย์และรักเดียวต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วย เรื่องนี้ต้องยกนิ้วให้นักข่าวจริงๆ ได้หลักฐานมาก่อนตำรวจอีกแล้ว แถมยังตาม GPS ไปเจอกองเถ้าถ่านน่าสงสัย ทำเอาชาวเน็ตถึงก็บอกว่านี่นักข่าวหรือ DSI ปลอมตัวมากันแน่ สังคมเราทุกวันนี้ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีสื่อไม่มีคนตาม ข่าวไม่มีคนตั้งข้อสงสัยคงไม่มีทางรู้ความจริง ขอบคุณสื่อที่ทำงานอย่างหนัก ซึ่งหลังจากรู้ว่าใครเป็นคนทำ ชาวเน็ตก็พากันเข้าไปถล่ม Facebook ของทอยสามีน้องนุ่นกันรัวๆ เพื่อนบางคนบอกเลยว่าผิดหวังมากจริงๆ แชทไปถามด้วยความเป็นห่วงทอยก็สร้างเรื่องเท็จมาหลอกทุกคน น้ำตาจระเข้ชัดๆ
ตามจนขึ้นมารถแล้วก็มาหนีครับ
แล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบ แล้วเขาก็ลงจากรถเหรอคะ
ใช่ แถวเรียบคลองประปาผมไม่เห็นแต่รู้ว่าเขาไปขึ้นรถเพราะมันเป็นฝั่งที่ข้ามไปไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาต
ยังไงก็ต้องขอแสดงความอาลัยต่อน้องนุ่นและครอบครัวของเธอ ขอให้น้องนุ่นไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอให้ได้เจอคนดีๆที่ศีลเสมอกัน รักและทนุถนอมน้องมากๆนะ ด้านทอยก็จนมุมต่อหลักฐานยอมรับสารภาพ อ้างทำไปเพราะเมา อีกทั้งยังขอขมาแม่น้องนุ่น พร้อมกับบอกด้วยว่าหากวันหนึ่งลูกโตขึ้นมา ไม่ต้องบอกลูกนะว่าพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะทอยเองก็ไม่กล้าจะมาสู้หน้าใครอีกแล้ว ขอชดใช้กรรมที่ก่อไว้ต่อไปค่ะ
ไม่ว่าแม่จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย ผมก็จะขอชดใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ทำผิดพลาดลงไปแล้ว
แล้วทำกับลูกแม่ทำไมคะ
มันเป็นเหมือนแค้นสะสมมาหลายๆอย่าง ก็ตามที่แม่ได้เห็นแชทเวลาผมคุยกับเขาผมจะเป็นฝ่ายง้อตลอด แต่ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เคยมองว่าผมดี อคติ